ไอจอมโจรขโมยเงิน ถ้าคุณเคยเจอปัญหาโดนโจรขโมยเงินแล้วไม่มีหลักฐานในการเอาผิดนะ ผมเข้าใจความรู้สึกเจ็บปวดนี้ดี เพราะผมเองก็เคยเจอปัญหาเหล่านั้นมาก่อน ในช่วงวัยเด็กตอนที่ผมขายของเล่นเนาะ และผมหาเงินมาได้อะ ผมเอาไปเก็บในเก๊ะที่บ้าน แล้วดันกลับมาตอนเย็นเงินหายหมด พอตอนนี้ผมโตขึ้นมาหน่อยเนาะ ผมเลยตัดสินใจว่าติดตั้งกล้องวงจรปิด ที่สามารถส่งข้อความแจ้งเตือนไปยังบนหน้าจอมือถือของผมได้ แถมสามารถสอดส่องผู้คนที่อยู่ใกล้ที่เก็บเงินของผมได้อีกด้วย แล้วถ้าใครเจอปัญหานี้อยู่นะ ผมสามารถช่วยทำให้เงินของพี่ที่หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงเนี่ยปลอดภัยจากโจรขโมยเงินได้ ผ่านการติดตั้งกล้องวงจรปิด Xiaomi Smart Camera C300 ตัวนี้ เพียงแค่คุณทำตามคลิปวิดีโอของผมที่สอนเชื่อมกล้องวงจรปิดพร้อมวิธีการใช้งานเบื้องต้น แล้วถ้าพี่ทำเสร็จแล้วนะ พี่ก็แค่ไปทำตามสูตรในหนังสืออีบุ๊กที่สอนตั้งค่ากล้องวงจรปิดให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด แล้วผมจะคอยบอกคอยเตือนพี่เสมอ ถ้าหากกล้องวงจรปิดในช่วงเวลาไหนเกิดการอัปเดต พร้อมเทคนิคเสริมต่างๆ เกี่ยวกับการใช้กล้องวงจรปิดในอนาคต ถ้าเกิดพี่ติดตรงขั้นตอนไหนติดปัญหาอะไร พี่สามารถทักปรึกษาผมได้ตลอด 24 ชั่วโมง และทั้งหมดนี้ผมดูแลพี่ตลอดการใช้งานกล้องวงจรปิด พี่จะได้ผลลัพธ์ภายในระยะเวลา 30 นาที ผมการันตี แล้วถ้าหากพี่ต้องการกล้องวงจรปิดตัวนี้ สามารถกดสั่งซื้อผ่านตะกร้าคลิปนี้ หรือใต้ลิงก์คลิปนี้ได้เลยฮะ